กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของไอ้โต๊ดสเต็ปมัมกันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดเองนะมันเป็นสายดีสายเติมกันเพื่อนมันยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาเป็นระยะเวลานาน เคยติดคุกก็หลายทีเคยบำบัดก็หลายหนกันเพื่อนวนวนเวียนเวียนอยู่กับการบำบัดอยู่กับการติดคุก ทีนี้ตัวของไอ้โต๊ดเองนะเวลามันเสพยาเวลามันเล่นยามันก็จะมีพฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน นั่นก็คือมันชอบคนแก่กันเพื่อน โดยเฉพาะรุ่นยายโดยเฉพาะรุ่นป้านี่คือความใฝ่ฝันของมันที่อยากจะมีเพศสัมพันธ์ด้วย มันจะไปด้อมด้อมมองมองๆบางครั้งบางคราวก็ไปแอบดูเขาอาบน้ำบางทีมันก็ไปนั่งใกล้ๆเอามือไปลูบขาเอามือไปจับตูดลักษณะเป็นการกระเซ้าเย้าแย่ พอได้กระเจียวแข่งเล่นไปวันๆกันเพื่อน แต่วันดีคืนดีมันคิดการใหญ่มันคิดงานใหญ่กันเพื่อน มันอยากจะลิ้มลองคนแก่ มันอยากจะมีอะไรกับคนแก่ มันก็เลยตัดสินใจพยายามข่มขืนคนแก่ถึง 3 คนในค่ำคืนเดียวกันเพื่อน เรื่องราวความระยำตำบอลเรื่องราวจังไรไฟไหม้ของไอ้โต๊ดจะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายมันโดนอะไรบ้างจากการกระทำครั้งนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ ตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวของไอ้โต๊ดข้างคนแก่กันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะเราไปทำความรู้จักกับไอ้โต๊ดกันสักนิดหนึ่งนะครับตัวของไอ้โต๊ดเองมีชื่อจริง ๆ ว่านายทวนทันเมาราศีอายุ 40 ปีณปัจจุบันนี้กันเพื่อน มันเองเป็นชาวบ้านนาเยียตำบลสร้อยพร้าวอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีกันเพื่อน นี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของไอ้โต๊ดกันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดเองมันอยู่เพียงลำพัง ลูกเมียมันหนีไปไหนหมดอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อน มันใช้ชีวิตเปล่าๆเปลี่ยวๆอยู่เพียงลำพังนั่งปั่นกระเจียวอยู่ในบ้าน ตัวของไอ้โต๊ดเองนะมันมีพฤติกรรมในการเสพยาเสพติดมาเป็นระยะเวลานาน ทีนี้พฤติกรรมของไอ้โต๊ดเวลามันเล่นยาเสพติด มันจะมีพฤติกรรมที่แปลกแตกต่างจากคนอื่นกันเพื่อน บางคนอาจจะซ่อมมอเตอร์ไซค์บางคนอาจจะชอบตกเบ็ด แต่สำหรับไอ้โต๊ดเองมันชอบคนแก่กันเพื่อนไม่รู้ว่ามันไปดูหนังเอ็กหนังโป๊มาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ เนื่องจากว่าพฤติกรรมแบบนี้มันมักจะเกิดจากการเลียนแบบหนังโป๊หนังเอ็กกันเพื่อนตัวของไอ้โต๊ดมันอาจจะไปดูหนังไปเสพสื่อลักษณะแบบนี้ ก็เลยเกิดการฝังจิตฝังใจอยากจะเป็นเหมือนในหนังก็เป็นไปได้ อันนี้ผมคาดเดาเอากันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดเองนะมันมักจะทำทีไปตีสนิทกับคนแก่ในหมู่บ้านกันเพื่อน โดยเฉพาะรุ่นป้าหรือว่ารุ่นยายอันนี้คือของชอบอันนี้คือของมักของมันเลยกันเพื่อน มันจะทำทีไปนั่งใกล้ๆ บางทีก็เอามือไปลูบก้น บางทีก็เอามือไปลูบขากันเพื่อน แล้วก็บอกว่าหยอกกันเล่นแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรแค่อยากจับเล่นเฉยๆ นี่คือสไตล์การตีสนิทของไอ้โต๊ดกันเพื่อน บางทีมันก็ไปด้อมๆมองๆคอยแอบดูคนแก่อาบน้ำบ้านหลังไหนมีรุ่นป้ารุ่นยายอยู่ในบ้านตรงนี้เองมันชอบไปวนๆเวียนๆอยู่แถวบ้านเขากันเพื่อน จังหวะไหนเผลอจังหวะที่คนแก่อาบน้ำบางคนไม่ระวังตัวมีการถอดเสื้อผ้า ตัวของไอ้โต๊ดเองมันก็จะไปแอบดูเป็นพวกถ้ำมองกันเพื่อน หลังจากนั้นมันก็จะปั่นกระเจียวมันสำเร็จความใคร่ใส่ผนังห้องน้ำกันเพื่อน นี่คือลักษณะของไอ้โต๊ดกันเพื่อนมันมักจะโชว์อวัยวะเพศของมันให้คนแก่ดูมักจะโชว์กระเจียวให้คนแก่เห็นกันเพื่อนคนแก่หลายคนในหมู่บ้านนี้เห็นกระเจียวมันจนเบื่อกันเพื่อนทีนี้ตัวของไอ้โต๊ดเองนะมันก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆเวลามันเสพยาเวลามันเติมยามันก็ไปลวนลามเขาบ้างไปแอบดูเขาบ้างไม่มีใครเอาเรื่องเอาราวมันก็เลยได้ใจกันเพื่อนจนในที่สุดนะในวันที่27 เมษายนปีพ.ศ. 2567 ตัวของไอ้โต๊ดมันก็คิดการใหญ่กันเพื่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นช่วงกลางวันมันเติมไป3เม็ดกันเพื่อนยังไม่ถึง5เม็ดยังไม่ผิดกฎหมายถือว่าเป็นคนป่วยอยู่ยังเสพได้แบบสบายใจตามนโยบายของภาครัฐกันเพื่อนตัวของไอ้โต๊ดมันเติมไป3เม็ดกันเพื่อนเป็นชุดข้างคนแก่เหมือนเก่าเหมือนเดิมพอเสพไปแล้วมันอยากจะข่มขืนคนแก่มันอยากจะล่อคนแก่กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดมันก็เลยตัดสินใจลงมือในช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มกันเพื่อนอันดับแรกเลยนะครับมันไปที่บ้านของยายเก่งกันเพื่อนยายเก่งเองอายุ72 ปีกันเพื่อนยายเก่งเองอยู่กับหลานสาวเพียงลำพังกันเพื่อนลูกผัวไปไหนอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ตัวของยายเก่งอยู่ในบ้านกับหลานสาวแค่2 คนกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะครับยายเก่งแกก็นั่งชิวๆอยู่บริเวณหน้าบ้านกันเพื่อนนั่งนุ่งผ้าถุงอยู่แบบสบายใจตัวของไอ้โต๊ดเองมันก็เลยเดินเข้าไปเหมือนเก่าเหมือนเคยเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้อยู่ติดบ้านของมันมันเข้าออกเป็นประจำอยู่แล้วกันเพื่อนก่อนหน้านั้นตัวของยายเก่งเคยถูกไอ้โต๊ดลวนลามมาหลายครั้งหลายทีกันเพื่อนแต่แกเองก็ไม่รู้จะเอาผิดมันยังไงเนื่องจากว่ามันเป็นผู้ป่วยมันเป็นคนเสพยาแกก็ผ่านเลยไปแต่วันนี้ไอ้โต๊ดมันมาแปลกกันเพื่อนมันทำทีไปนั่งใกล้ๆหลังจากนั้นมันก็ขอเงินยายเก่ง20 บาทกันเพื่อนตัวของยายเก่งก็เลยถามว่าเงินอะไรมึงจะเอาไปไหนตัวของยายเก่งก็ถามมันแบบปกติถามเหมือนคนรู้จักกันกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะตัวของไอ้โต๊ดมันชี้ไปที่กระเจียวของมันกันเพื่อนซึ่งยายเก่งเองก็หันไปตามมือที่มันชี้กันเพื่อนปรากฏว่ากระเจียวของมันตั้งแข็งเป็นลำตั้งโดตั้งเดยังกับข้าวหลามหนองมนชี้หน้ายายเก่งอยู่ยายเก่งเองแกเห็นแกก็ตกใจกันเพื่อนไอ้ยะเอาอะไรมาชี้หน้ากูตรงนี้เองแกรับไม่ได้กันเพื่อนจู่ๆตัวของไอ้โต๊ดเอากระเจียวมาชี้หน้าแกแกก็เลยไล่ไอ้โต๊ดไปกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของไอ้โต๊ดเห็นท่าไม่ดีเจอยายเก่งไล่เจอหลานยายเก่งตีมันก็เลยตัดสินใจเดินหนีออกจากบ้านไปตัวของยายเก่งคิดว่าเรื่องราวนี้น่าจะจบลงได้ด้วยดีตัวของไอ้โต๊ดคงกลับบ้านไปนอนแต่มันไม่ใช่แบบนั้นผ่านไปประมาณ5 นาที 10 นาทีไอ้โต๊ดมันมาใหม่กันเพื่อนรอบนี้เองมันโผล่มาหลังบ้านกันเพื่อนพร้อมกับคำว่าจ๊ะเอ๋เราอยู่นี่ไงไม่ใช่นะตัวของไอ้โต๊ดเองมันซุ่มมาหลังบ้านกันเพื่อนจังหวะนั้นเองตัวของยายเก่งแกไปหลังบ้านพอดีไปจ๊ะเอ๋เข้ากับไอ้โต๊ดพอดีกันเพื่อนตัวของไอ้โต๊ดพยายามปรีเข้ามาข่มขืนยายเก่งอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนพยายามข่มขืนพยายามทำร้ายยายเก่งยายเก่งเองแกก็เลยตัดสินใจคว้าไม้ไล่ตีมันไปอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนรวมทั้งหลานยายเก่งก็มาสมทบกันเพื่อนมีการเอาไม้ไล่ตีตัวของไอ้โต๊ดออกจากบ้านไป ตัวของไอ้โต๊ดก็วิ่งหนีหายไปในความมืดกันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดมันวิ่งไปเรื่อยๆกันเพื่อน มันไปเจอบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านของยายยศอายุ 57 ปีเป็นเป้าหมายที่2ของมัน ตัวของไอ้โต๊ดมันก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้านของยายยศกันเพื่อน ตัวของยายยศเองตอนนั้นแกนอนอยู่ที่เปลหน้าบ้านกันเพื่อนนอนแบบสบายใจไกวเปลอยู่หน้าบ้าน ตัวของไอ้โต๊ดเองมันก็เลยไปยืนจ้องยายยศกันเพื่อน ในขณะที่ยายยศกำลังนอนเปลอยู่ยืนจ้องมองแบบไม่กระดิกยืนมองแบบนิ่งๆ ตัวของยายยศเองแกก็เลยตัดสินใจตะโกนถามไอ้โต๊ดว่ามาทำไมมาทำอะไร ตรงนี้เองไอ้โต๊ดมันไม่ตอบกันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดเองมันรอจังหวะที่ยายยศเผลอ หลังจากนั้นมันก็ปรี่เข้าไปหายายยศกันเพื่อน ในจังหวะที่ยายยศกำลังนอนอยู่ที่เปนั่นเองตัวของไอ้โต๊ดได้ตัดสินใจถกผ้าถุงยายยศขึ้นมากันเพื่อน ไอ้โต๊ดเองมันไม่รอช้าจังหวะนั้นเป็นจังหวะนาทีชีวิตของยายยศ ตัวของไอ้โต๊ดพยายามลุกล้ำเข้าไปในบริเวณที่ลับของยายยศกันเพื่อน ในขณะที่แกนอนเปอยู่กันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดถกผ้าถุงแล้วพยายามลุกล้ำเข้าไปในนาผืนน้อยของยายยศกันเพื่อนยายยศเองแกกลัวแบบสุดขีดแบบสุดเหวี่ยงกันเพื่อน แกก็เลยตัดสินใจกระโดดลงจากเปกันเพื่อน หลังจากนั้นนะแกก็วิ่งเข้าไปในบ้านของแกกันเพื่อนไปคว้ามีดออกมาแล้วไล่ฟันไอ้โต๊ดกันเพื่อน จังหวะนั้นเองตัวของไอ้โต๊ดมันเห็นท่าไม่ดีกันเพื่อน เนื่องจากว่ายายยศเองแกมีมีดอยู่ในมือพร้อมที่จะสับพร้อมที่จะฟัน ตัวของไอ้โต๊ดมันก็เลยตัดสินใจสับตีนแตกใส่เกียร์หมาวิ่งหนีออกจากบ้านยายยศไปกันเพื่อน ตัวของยายยศก็เลยรอดจากการถูกข่มขืนมาอีกหนึ่งคนกันเพื่อน หลังจากนั้นนะครับตัวของไอ้โต๊ดเองมันก็วิ่งไปเรื่อยๆในหมู่บ้านแห่งนี้กันเพื่อน หมู่บ้านนาเยีย มันวิ่งไปจนถึงบ้านอีกหลังหนึ่งนั่นก็คือบ้านของยายนงอายุ 64 ปี ตัวของยายนงแกอาบน้ำอยู่ในบ้านแกไม่ได้ล็อกประตูห้องน้ำกันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดมันวิ่งผ่านบ้านพอดี ได้ยินเสียงสาดน้ำซ่าๆมันรู้ได้ทันทีว่ามีคนอาบน้ำมันก็เลยแวะเข้าไปที่บ้านของยายนงกันเพื่อน ตัวของยายนงกำลังอาบน้ำแบบสบายใจกำลังถูขี้ไคลแบบสบายตัวกันเพื่อน จังหวะนั้นเองนะตัวของไอ้โต๊ดมันก็บุกเข้าไปในห้องน้ำกันเพื่อน แล้วก็ไปยืนจังก้าถอกกระเจียวให้ยายนงดูกันเพื่อน ตัวของยายนงหันมาอีกทีกระเจียวชี้หน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันเพื่อน ไอ้โต๊ดเองมันกระเจียวแข็งอยู่ตลอดเวลากันเพื่อน กระเจียวของมันตั้งเดชูชันพร้อมที่จะทิ่มจะแทงเหมือนเก่าเหมือนเคยยายนงเองถึงกับร้องเสียงหลงกันเพื่อน ไอ้ย่ามึงมาได้ยังไงไอ้โต๊ดไอ้ชิบหายมึงออกไปมึงออกไป แต่ตอนนั้นเองไอ้โต๊ดมันไม่ฟังกันเพื่อน จังหวะนั้นเองมันพร้อมจะทิ่มจะแทงเข้าไปในรูใครก็ได้ มันก็เลยปรี่เข้าไปหายายนงที่อยู่ในห้องน้ำกันเพื่อน ตัวของยายนงแกก็พยายามดิ้นสุดฤทธิ์กันเพื่อน เอาน้ำสาดมันเอาน้ำไล่มัน ตัวของไอ้โต๊ดมันก็พยายามปลุกปั้มกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดยายนงแกอาศัยจังหวะความเร็วของแกดุจดังปีศาจแกชิงวิ่งหนีออกจากบ้านได้กันเพื่อน ตอนนั้นเองตัวของยายนงมีสามีอยู่ด้วยกันเพื่อน แต่สามีของยายนงแกกินเหล้าหนักไปหน่อยแกก็เลยนอนหลับอยู่หน้าบ้าน แม้ว่ายายนงจะตะโกนเสียงแทบแตกคอแทบพังตรงนี้เองผัวของแกก็ไม่ได้ยินกันเพื่อน ตัวของยายนงตะโกนให้ชาวบ้านช่วยกันเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าข้าเอ้ยฉันกำลังจะถูกข่มขืนฉันกำลังจะถูกข่มขืน จังหวะนั้นเองแกวิ่งหนีออกมาหน้าบ้านกันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดมันวิ่งมาทันพอดีกันเพื่อน มันเตะตัดขายายนงยายนงถึงกับล้มกลิ้งกันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดมันก็ไม่รอช้ากันเพื่อน มันขึ้นไปค่อมร่างของยายนงกันเพื่อน พยายามสอดใส่พยายามถูไถพยายามเคล้าคลึง จังหวะนั้นเองเป็นจังหวะนาทีชีวิตตัวของยายนงแกคว้าได้ไม้พอดีกันเพื่อน ไม้มันอยู่ใกล้มือไม้มันอยู่ติดมือกันเพื่อน หลังจากนั้นยายนงแกก็ตัดสินใจใช้ไม้ที่มีอยู่ในมือหวดไปที่ศีรษะของไอ้โต๊ดแบบสุดแรงเกิดกันเพื่อน หวดเอาเป็นหวดเอาตายกันเลยทีเดียวกันเพื่อน หวดแบบไม่ยั้ง จังหวะนั้นเองตัวของไอ้โต๊ดถึงกับร้องเสียงหลงกันเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลายโอ้ยกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่าถูกไม้หวดกันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดมันพยายามสอดใส่มันพยายามข่มขืนพยายามจับสองขาของยายนงทางออกพยายามทิ่มพยายามแทง แต่ยายนงเองแกก็สู้แบบสุดแรงกันเพื่อน หวดแบบไม่ยั้งตีจนมันเจ็บกันเพื่อน หลังจากตัวของไอ้โต๊ดมันทนเจ็บไม่ไหว มันก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งหนีตายไปอีกหนึ่งรอบกันเพื่อน หลังจากยายนงรอดพ้นจากการข่มขืนแกก็เลยตัดสินใจวิ่งไปบอกชาวบ้านกันเพื่อน ในขณะที่ผัวของแกก็นอนสบายใจอยู่หน้าบ้านเหมือนเก่าเหมือนเคย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมียตัวเองกำลังจะถูกข่มขืนกันเพื่อน ผัวแกกินเหล้าหนักไปหน่อยขนาดเมียถูกข่มขืนในบ้านยังไม่รู้ตัวกันเพื่อน ตัวของยายนงเองแกตัดสินใจไปตะโกนบอกชาวบ้านกลางหมู่บ้านกันเพื่อน บอกว่าไอ้โต๊ดมันก่อเหตุข่มขืนคนกันเพื่อน หลังจากนั้นชาวบ้านก็แตกตื่นช่วงนั้นเองเป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งกันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดเองมันก่อเหตุกับคนแก่3คน ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งกันเพื่อน พอชาวบ้านรู้ข่าวว่าไอ้โต๊ดมันก่อเหตุแบบนี้ก็มีการไล่ล่าตัวของไอ้โต๊ดกันเพื่อน ไอ้โต๊ดเองมันเดินเท้าเปล่ามันวิ่งหนีตีนเปล่ามันหนีไปได้ไม่ไกล ชาวบ้านก็เลยมาปิดล้อมมันแล้วก็มีการจับกุมตัวมันไว้กันเพื่อน ในขณะที่ชาวบ้านคุมตัวไอ้โต๊ดไว้ก็มีการรุมประชาทัณฑ์มีการแจกสหบาทามีการกระทืบไล่เส้นให้มันนิดๆหน่อยๆ หลังจากนั้นชาวบ้านก็แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองหานให้มาคุมตัวไอ้โต๊ดไปดำเนินคดีกันเพื่อน ตัวของไอ้โต๊ดถูกชาวบ้านคุมตัวไว้ในสภาพสะบักสะบอมกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นก็เจอยายนงเอาไม้หวดมา หลังจากนั้นก็เจอชาวบ้านแจกสหบาทากันเพื่อน เรียกว่าถูกจับพร้อมกับความเจ็บปวดกันเพื่อนร้องโอดครวญกันเลยทีเดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมยอมแล้ว ผมไม่ทำอีกแล้ว หลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากันเพื่อนใช้เวลาไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองหานก็มาคุมตัวไอ้โต๊ดไปที่โรงพักกันเพื่อน ในรอบนี้เองนะไอ้โต๊ดโดนแจ้งด้วยกัน 3 ข้อหาใหญ่ๆกันเพื่อน 1 ก็คือข้อหาบุกรุกยามวิกาลอัตราโทษ 5 ปี 2 ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายอัตราโทษ 2 ปีกันเพื่อน 3 ก็คือข้อหาพยายามข่มขืนอันนี้อัตราโทษ 2 ใน 3 ของคดีข่มขืนสำหรับคดีข่มขืนเองอัตราโทษตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปี 2 ใน 3 ก็จะประมาณ 5-6 ปีประมาณนี้กันเพื่อน เบ็ดเสร็จแผลนี้เองไอ้โต๊ดมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่า 10 ปี ก่อนหน้านั้นเข้าไปบำบัดก่อนหน้านั้นเข้าไปศูนย์ฟื้นฟูแต่รอบนี้เข้าคุกใหญ่ติดคุกกันแบบยาวๆ เนื่องจากความเงี่ยนความกระหือรือของมันกันเพื่อน แผลนี้เองทำให้ไอ้โต๊ดต้องหายหน้าหายตาออกจากหมู่บ้านแห่งนี้ไปนานอยู่พอสมควร ชาวบ้านร้านตลาดสบายใจได้กันเพื่อนต่อจากนี้ไปจะไม่มีไอ้โต๊ดหนองมนหรือว่าไอ้โต๊ดบั้งไฟใหญ่มาทำอนาจารคนแก่อีกต่อไปกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวของพิษภัยยาเสพติดกันเพื่อนไอ้โต๊ดสเต็ปมัมกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม